พายุไต้ฝุ่นคัลมากี้หรือที่บางแห่งเรียกว่าคัลมาเอจี เป็นหนึ่งในพายุหมุนเขตร้อนที่มีอิทธิพลต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศที่ตั้งอยู่ริมทะเลจีนใต้ เช่น Vietnam ฟิลิปปินส์และบางส่วนของจีนพายุลูกนี้ได้ก่อตัวขึ้นเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกก่อนเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ และมุ่งหน้าสู่ประเทศ Vietnam ทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงและน้ำท่วมในหลายพื้นที่แม้ว่าความรุนแรงของพายุจะสร้างผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน แต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของประเทศในภูมิภาคในการรับมือและฟื้นฟูจากภัยธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงที่พายุคัลมากี้เคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่ง Vietnam กรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศได้ออกประกาศเตือนภัยล่วงหน้าให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือ ทั้งการเก็บของขึ้นที่สูงการเตรียมเสบียงอาหารและน้ำดื่ม รวมถึงการอพยพผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยออกไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว การสื่อสารอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนี้ช่วยลดความสูญเสียได้อย่างมาก เมื่อพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณภาคเหนือของ Vietnam ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมงทำให้แม่น้ำหลายสายเอ่อล้นตลิ่ง เกิดน้ำท่วมในพื้นที่เกษตรกรรมและเขตชุมชน แต่ด้วยการประสานงานของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและความร่วมมือของประชาชน การช่วยเหลือจึงเป็นไปอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ แม้ว่าพายุจะสร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างพื้นฐานบางส่วน เช่นถนนสะพานและระบบไฟฟ้าแต่รัฐบาล Vietnam ได้ส่งทีมกู้ภัยและเจ้าหน้าที่สาธารณูปโภคเข้าซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน พร้อมทั้งจัดหาที่พักชั่วคราวและสิ่งของจำเป็นให้กับผู้ประสบภัย หน่วยงานด้านสาธารณสุขได้เข้าไปดูแลเรื่องสุขอนามัย ป้องกันการระบาดของโรคที่มากับน้ำ และมีการตั้งคลินิกเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้การฟื้นฟูเป็นไปอย่างรวดเร็วและเกิดผลจริง อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากเหตุการณ์นี้คือความตื่นตัวของประชาชนในด้านการรับรู้เกี่ยวกับภัยธรรมชาติ สื่อท้องถิ่นและสื่อสังคมออนไลน์มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ประชาชนจำนวนมากติดตามข่าวสารจากช่องทางออนไลน์ ทำให้สามารถปรับตัวและวางแผนป้องกันได้ทันท่วงที หลายชุมชนในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมมีการจัดตั้งทีมอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุ เด็กและผู้พิการในการอพยพเป็นภาพสะท้อนของความสามัคคีและน้ำใจที่เข้มแข็งของสังคม Vietnam หลังจากที่พายุเคลื่อนผ่านไปแล้ว ท้องฟ้าเริ่มเปิดและฝนหยุดตกชาวบ้านจำนวนมากก็เริ่มกลับไปทำความสะอาดบ้านเรือน ซ่อมแซมสิ่งของที่เสียหายและกลับมาทำการเกษตรตามปกติหน่วยงานภาครัฐให้ความช่วยเหลือในด้านเมล็ดพันธุ์และปุ๋ยเพื่อฟื้นฟูพื้นที่เกษตรที่ได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ยังมีการสำรวจผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่นการพังทลายของดินและการปนเปื้อนของน้ำ เพื่อวางแผนฟื้นฟูระบบนิเวศในระยะยาว การทำงานอย่างรอบคอบและเป็นระบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Vietnam ในการฟื้นฟูประเทศหลังภัยพิบัติ แม้ว่าภัยธรรมชาติจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่เหตุการณ์พายุคันมากี้ครั้งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ Vietnam ในการรับมือกับสถานการณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศได้พัฒนาเทคโนโลยีด้านอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง มีการใช้ระบบดาวเทียมและเรดาร์ตรวจวัดพายุ เพื่อพยากรณ์เส้นทางและความรุนแรงได้แม่นยำยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้รัฐบาลสามารถวางแผนและออกคำเตือนได้ตรงจุดมากขึ้น ซึ่งไม่เพียงช่วยลดความเสียหาย แต่ยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักลงทุนอีกด้วย ในอีกมุมหนึ่งเหตุการณ์นี้ยังเป็นโอกาสให้หลายฝ่ายได้ทบทวนแนวทางการพัฒนาเมืองและโครงสร้างพื้นฐานให้มีความยั่งยืนมากขึ้น รัฐบาล Vietnam ได้ประกาศแผนการเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบระบายน้ำในเมืองใหญ่ และพัฒนาเขื่อนกั้นน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำ เพื่อป้องกันน้ำท่วมในอนาคตรวมทั้งส่งเสริมโครงการปลูกป่าต้นน้ำและการอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำ เพื่อช่วยชะลอน้ำหลากและเพิ่มความสมดุลของระบบนิเวศ การดำเนินการเหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่แก้ไขปัญหาชั่วคราว แต่ยังเป็นการวางรากฐานให้ประเทศมีความพร้อมในการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในระยะยาว องค์กรระหว่างประเทศหลายแห่งรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ได้ส่งความช่วยเหลือทั้งด้านงบประมาณและสิ่งของจำเป็น เช่นเต็นท์ผ้าห่มอาหารแห้งและเครื่องกรองน้ำนับเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระดับภูมิภาคในการเผชิญภัยธรรมชาติร่วมกัน ความช่วยเหลือเหล่านี้ไม่เพียงบรรเทาความเดือดร้อนในระยะสั้น แต่ยังเสริมสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศในภูมิภาค แม้ว่าพายุคันมาที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของ Vietnam แต่เมื่อมองในแง่บวกเหตุการณ์นี้ยังเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความสำคัญขององค์การเตรียมความพร้อมและการจัดการภัยพิบัติอย่างเป็นระบบ Vietnam ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนสามารถลดผลกระทบของภัยธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเป็นแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาในด้านเทคโนโลยี การวางผังเมืองและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น ท้ายที่สุดเหตุการณ์พายุไต้ฝุ่นคันมากี้ได้ทิ้งบทเรียนอันมีค่าให้กับทุกประเทศในภูมิภาคว่า ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องที่ไม่อาจมองข้าม การเตรียมตัวรับมือและการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนคือหัวใจสำคัญขององค์การอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล แม้พายุจะผ่านไปแต่จิตวิญญาณแห่งความสามัคคีความเสียสละและความหวังของชาว Vietnam ยังคงอยู่ และกลายเป็นพลังในการฟื้นฟูประเทศให้แข็งแกร่งและยั่งยืนยิ่งขึ้นในอนาคต เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องราวของความเสียหาย หากแต่เป็นเรื่องราวของความเข้มแข็งและการเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ พายุไต้ฝุ่นคันมาที่ถือเป็นหนึ่งในพายุที่สร้างความสนใจอย่างมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากมีอิทธิพลกว้างขวางและส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะในประเทศ Vietnam ที่ต้องเผชิญกับฝนตกหนัก น้ำท่วมแอร์และลมแรงในหลายจังหวัดแม้ว่าพายุลูกนี้จะสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและพื้นที่เกษตร แต่ในอีกด้านหนึ่งเหตุการณ์นี้ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของรัฐบาล Vietnam และประชาชนในการรับมือกับภัยธรรมชาติอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสะท้อนถึงความเข้มแข็ง ความร่วมมือและจิตสำนึกของสังคมที่พร้อมจะช่วยเหลือกันในยามยากลำบาก พายุคันมากี้เริ่มก่อตัวจากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก จากนั้นได้ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนและเคลื่อนตัวผ่านทะเลจีนใต้ก่อนเข้าสู่ชายฝั่ง Vietnam ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางพายุในช่วงพีคอยู่ที่ประมาณ 120-130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางของ Vietnam เช่นจังหวัดแทงฮอวาเหงะอานกวางบิยอ และฮาติง ฝนที่ตกอย่างหนักนี้ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำหลายสายเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเกิดน้ำท่วมในพื้นที่เกษตรและชุมชนจำนวนมาก อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าชื่นชมคือการเตรียมความพร้อมของรัฐบาล Vietnam ที่ได้วางแผนรับมือกับพายุอย่างเป็นระบบตั้งแต่ก่อนที่พายุจะเข้าประเทศ หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาได้ติดตามเส้นทางพายุอย่างใกล้ชิด พร้อมออกประกาศเตือนภัยล่วงหน้าอย่างต่อเนื่อง ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อท้องถิ่น โทรทัศน์วิทยุและสื่อออนไลน์จึงสามารถเตรียมตัวได้ทันท่วงที เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ดำเนินการอพยพประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและพื้นที่ชายฝั่งไปยังที่ปลอดภัย มีการจัดเตรียมศูนย์พักพิงพร้อมอาหาร น้ำดื่มและอุปกรณ์จำเป็นพื้นฐานอย่างครบครัน ในระหว่างที่พายุพัดเข้าชายฝั่ง ลมแรงทำให้หลังคาบ้านเรือนจำนวนมากเสียหาย ต้นไม้หักโค่นและเสาไฟฟ้าล้มในบางพื้นที่ส่งผลให้กระแสไฟฟ้าขัดข้องชั่วคราว แต่เจ้าหน้าที่ได้เร่งซ่อมแซมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้กลับมาใช้งานได้โดยเร็ว ถนนบางสายถูกตัดขาดจากน้ำท่วมแต่ก็มีการจัดทีมกู้ภัยและหน่วยทหารเข้าช่วยเหลือในการขนย้ายประชาชนและสิ่งของจำเป็น ทั้งยังมีการใช้เรือยางและยานพาหนะขนาดเล็กเข้าช่วยผู้ที่ติดค้างในพื้นที่น้ำท่วม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการประสานงานที่มีประสิทธิภาพระหว่างหน่วยงานของรัฐและกองทัพ หลังจากพายุเคลื่อนตัวออกจากแผ่นดินแอร์ละอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน ฝนยังคงตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ทำให้เกิดดินถล่มในบางจังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่ภูเขาทางตอนเหนือ รัฐบาลได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าประเมินความเสียหายและให้การช่วยเหลือโดยด่วน มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อรวบรวมข้อมูลและวางแผนฟื้นฟูในระยะยาว ผู้ที่บ้านเรือนเสียหายได้รับความช่วยเหลือด้านที่พักชั่วคราว รวมทั้งมีการแจกจ่ายสิ่งของจำเป็น เช่นข้าวสารน้ำดื่มและยารักษาโรค สิ่งหนึ่งที่ถือเป็นความสำเร็จสำคัญในการรับมือพายุครั้งนี้ คือการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการติดตามและวิเคราะห์เส้นทางของพายุ Vietnam ได้พัฒนาระบบพยากรณ์อากาศที่เชื่อมโยงกับข้อมูลดาวเทียม ทำให้สามารถคาดการณ์ความรุนแรงและพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบได้อย่างแม่นยำขึ้น สิ่งนี้ช่วยให้หน่วยงานท้องถิ่นสามารถเตรียมแผนรับมือเฉพาะพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการจัดอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ประจำท้องถิ่นและอาสาสมัครเกี่ยวกับวิธีการอพยพ การกู้ภัยและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อเพิ่มความพร้อมในยามฉุกเฉิน ในด้านสังคมพายุครั้งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและน้ำใจของประชาชน Vietnam อย่างลึกซึ้ง เมื่อเห็นเพื่อนบ้านประสบภัยผู้คนในพื้นที่ใกล้เคียงต่างเข้ามาช่วยเหลือกันโดยไม่ลังเล บางคนช่วยขนของบางคนช่วยทำอาหารหรือช่วยดูแลเด็กและผู้สูงอายุในศูนย์พักพิง นอกจากนี้ยังมีองค์กรการกุศลและบริษัทเอกชนหลายแห่งร่วมบริจาคสิ่งของและเงินสนับสนุนให้แก่ผู้ประสบภัยผ่านช่องทางต่างๆ การรวมพลังของทุกฝ่ายทำให้กระบวนการช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วและอบอุ่น ด้านสิ่งแวดล้อมเหตุการณ์นี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของธรรมชาติ พายุที่รุนแรงและฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดการชะล้างหน้าดินและการพังทลายของพื้นที่ป่าในบางส่วน ซึ่งรัฐบาล Vietnam ได้ให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติหลังพายุผ่านไป มีการจัดโครงการปลูกต้นไม้ทดแทนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ และส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญขององค์การอนุรักษ์ป่าไม้เพื่อช่วยลดผลกระทบจากน้ำหลากในอนาคต การฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนี้ไม่เพียงช่วยลดความเสียหายจากพายุในระยะยาว แต่ยังส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ยั่งยืน อีกประเด็นที่น่าสนใจคือผลกระทบทางเศรษฐกิจ พายุคันมากี้ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรบางส่วนเสียหาย โดยเฉพาะนาข้าวและพืชผักในพื้นที่ลุ่มต่ำ อย่างไรก็ตามรัฐบาลได้ประกาศมาตรการเยียวยาอย่างรวดเร็ว ทั้งการชดเชยความเสียหายให้เกษตรกร การจัดหาเมล็ดพันธุ์ใหม่และการสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อฟื้นฟูการผลิต การดำเนินการเช่นนี้ช่วยให้ชาวบ้านสามารถกลับมาประกอบอาชีพได้เร็วขึ้น และลดผลกระทบทางเศรษฐกิจในระยะยาว นอกจากนี้เหตุการณ์พายุครั้งนี้ยังสร้างแรงบันดาลใจให้หลายฝ่ายหันมาให้ความสำคัญกับการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากยิ่งขึ้น Vietnam ได้เริ่มวางแผนพัฒนาเมืองที่ยั่งยืนมากขึ้น เช่นการสร้างระบบระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพ การยกระดับพื้นถนนในพื้นที่ลุ่มต่ำ และการส่งเสริมการก่อสร้างบ้านเรือนที่ทนทานต่อพายุและน้ำท่วม รวมถึงการส่งเสริมพลังงานสะอาดเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน ในระดับภูมิภาคอาเซียนและองค์กรระหว่างประเทศหลายแห่งได้แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยส่งทีมผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์กู้ภัยเข้าช่วยเหลือ รวมถึงให้การสนับสนุนด้านงบประมาณเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ความร่วมมือเหล่านี้ตอกย้ำความสำคัญขององค์การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามวิกฤต และสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อมองในมุมบวกเหตุการณ์พายุไต้ฝุ่นคันมากี้ครั้งนี้ได้กลายเป็นบทเรียนอันมีค่าสำหรับทุกประเทศในภูมิภาค ไม่เพียงแต่ในแง่ขององค์การเตรียมความพร้อมและการป้องกันภัยธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาในเชิงนโยบาย เทคโนโลยีและการมีส่วนร่วมของประชาชนที่มากขึ้น Vietnam ได้แสดงให้เห็นว่าด้วยความร่วมมือและความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วน ประเทศสามารถก้าวข้ามความท้าทายและเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการพัฒนาได้อย่างงดงาม ท้ายที่สุดแม้พายุคัลมากี้จะสร้างความเสียหายให้กับ Vietnam ในหลายมิติ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือพลังแห่งความหวังและความเข้มแข็งของประชาชน ภาพของผู้คนที่ช่วยเหลือกันทหารที่อุ้มเด็กผ่านน้ำท่วมอาสาสมัครที่ยื่นมือเข้าช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของชาว Vietnam เหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่เพียงเป็นเรื่องราวของภัยพิบัติทางธรรมชาติ แต่เป็นเรื่องราวของความสามัคคี มนุษยธรรม และพลังแห่งการฟื้นฟูที่งดงามซึ่งจะถูกจดจำและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไปในการดำเนินชีวิตอย่างเข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆอีกต่อไป